ຂໍກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ, ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງໃນປະເທດ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ກໍວ່າແອກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວແອໄຊບຸລີອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມື້ນີ້ບ່າວແອໄດ້ມາຢູ່ທີ່ບ້ານໂພນນາດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມື້ນີ້ບ່າວແອກະມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງປະເທດໄທເນາະ, ເພິ່ນກະຊື່ແມ່ພິລົມ ເປ້ມພົງເນາະ, ເພິ່ນໄດ້ໂອນເງິນຈຳນວນ 5,000 ມາໃຫ້ບ່າວແອໄດ້ຊື້ໄອ້ເຂົ້າສານ 25 ໂລ ແລ້ວກະມີຜ້າຫົ່ມສາມຜືນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ກະເອົາມາໃຫ້ ມາມອບໃຫ້ກ່ອນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະດຽວໄປຕິດຕາມຮັບຊົມ. ດຽວໄປມອບຂອງໃຫ້ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ກໍດຽວໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມກັນກັບບ່າວແອເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜ້າຫົ່ມໂຕະ ໄປ ໄປ ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງໆນຳ ເພາະວ່າມັນຊ່ວງນີ້ມັນໜ້າໜາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ກະຊື້ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້ເພິ່ນ. ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວປົດລອງເທົ້າກ່ອນ.
จะมาไหม มือกล้องมันอยู่ในตารางโอ้ย
ใจ
จะผ่านมาให้มันค่อยไปนี่
มากันเดียว แกะมา
ไม่กินข้าวไหม้แน่เลย เห็นไหม ดวงไก่กันปะ ก็โอเคเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อ เห็นปะ โอเค มันแบบบ่จะเห็นอันนี้ปานใดเนาะ กะมื้อนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
เออ
<laughs> บ่าวแอก็ได้ซื้อข้าวสารมาให้25โลแล้วก็มีผ้าห่มเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ เป็นได้ขนมคู่กันอยู่บ่ <laughs> คือบ่ให้พ่อแม่แน่ซะนะ
<laughs>
ก็เป็นจั่งใดเอ้ยมื้อนี้ดีใจบ่ <laughs> ดีใจเนาะ
ดีใจแล้วเนาะได้
โดย
ส่ำนี้ก็ขอบใจหลาย
โดย ยับเข้ามาอีกก็ได้เอ้ยมันไกลยันเสียงมันบ่ได้ยินโอเคโดย ก็เงินนี่ที่ว่าบ่าวแอได้ซื้อของมานี่ก็เป็นเงินแม่พิลมเป้มพงเนาะ
โดย
ที่เพิ่นอยู่ประเทศไทยได้โอนเงินจำนวน5,000มาให้บ่าวแอเนาะได้ซื้อข้าวของมาให้เพิ่นเนาะก็อยากให้เอื้อยและอ้ายอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อ
โดยขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ให้เจ้ายกมือนำเด้อ <laughs> ให้เจ้ายกมือเด้อเวลาเจ้าอวยพรเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮงขอบใจเลย
ให้ สองมือสองมือสองมือ โอเคอวยพรเลยเอื้อย
ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง นะ พรว่าไว้ กินแต่ขนมเนาะ
กินแต่ขนมบ่อวยพรด้วยหาเอ้ย
ขอบใจเนาะที่ให้ผ้าห่มและข้าวสารน้องก็ดีใจหลายเนาะ
โดย
ขอบใจที่เพิ่นช่วยให้ เพิ่นโชคดีเนาะเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าเนาะ
โดย
ให้ได้
ก็อะไรพี่น้องเนาะก็เดี๋ยว ทางเฮือนเพิ่นก็แม่พี่ลมเป้มพงก็เพิ่นก็สิได้ช่วยเรื่องผ้าเนาะ เพิ่นก็สิได้ช่วยเรื่องผ้าเปลี่ยนผ้าให้เพิ่นใหม่แล้วก็ เฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นสิอ้อมหมดเนาะ
โดย
เจ้าสิอ้อมหมดเลยเนาะเพราะว่าด้านหน้ามันก็โล่งคือว่ามันโล่งหมดเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นสิอ้อมหมดเลย แต่บ่ฮู้ว่าต้องใช้จักแผ่นเนาะ
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าก็พากันเข้ามาอยู่บ้านคือเป็นที่ นี่เป็นหลักเลยแม่นบ่
โดย
ก็คือแบบช่วงนาก็สิออกไปอยู่นาแม่นบ่
โดย
แต่ว่า หากอะนอนได้นำคืนนี่บ่เนี่ย
โดยหากะมาวัน
แต่เก่าก็มีแต่นอนอยู่นาบ่
แม่นละ
แกกินแล้วแหละขนมอะนะกินแล้ว แกกินแล้วแหละขนมนะ พากันกินแล้ว
นะ
ก็เรื่องไม้เรื่องหยังก็ พวกแป้นพื้นมันนี่ก็คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มันเป็นแป้นพากเนาะหรือว่าไม้ไผ่
หัวเบาอันนี้ จำเลยกัน
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> แซ่บอยู่ติ ก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแป้นพื้นเนาะ ว่า ดินเอ้ยในนาเจ้าน่ะบ่มีต้นไม้บ่
บ่มีคันสิเฮ็ดพื้นแล้วยากแล้วเนาะ
เออ
มันบ่มีแป้นแบบไม้แบบเป็นแป้นพื้นหั้นนะ
มันมีไม้หยังแน่นี่ล่ะ
มีแต่ไม่น้อย
ไม้
ไม้น้อยเนาะ
ไม่ใหญ่ไม่มี
น้อย
เออ
ให้คนจะ
เอ้าต้น
ก็เลยนะ
ถ้าต้นหนึ่งมันก็มันเป็นไม้หยังไม้ชาดบ่หรือว่าไม้จิก
ไม้จิกเนาะไม้จิก
ไม่จิก
เออไม้จิกมันก็บ่นั่นนะเนาะ
ไม้เชือกก็บ่หลาย
มัน
สองสามต้น
ก็มีแต่ บ่าวแอสิพาเบิ่งไอ้เรือนเพิ่นเนาะก็สิได้ เปลี่ยนผ้า อันนี้เฮ็ดได้จักปีแล้วเนี่ยผ้านี่
2 ปี
2 ปี
2 ปีแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็สิได้เปลี่ยนเป็น บัดทีนี้ไม้เส้นเด้สิเอาอยู่ไสนี่ ไม้เส้นผ้ามันนี่นะ
ไม่เสียค่ะ
ไม่เช่นน่ะ
ได้อยู่ดอกนำนา
ได้แล้ว นาตัดเอง
เออได้อยู่เนาะ
โดย
เรื่องไม้เส้นผ้าเส้นหยังแต่ว่าอันเก่านี่ก็น่าสิได้อยู่เนาะ
โดยโดย
ได้อยู่ เส้นผ้า จักสิประมาณจักแผ่นเนาะด้านหลังนั่นก็น่าจะสาม บ่สามก็สี่เนาะ
ประมาณสามก็ได้แล้วเนาะเฮ้ย
สี่แผ่น อืม
สามพอ
อืม
มันสั้น
เดือนสี่แผ่นเนาะ
สี่มัน
อันนี้ได้จะ ปกเข้าไว้บ่เนี่ยนะ
แม่นแหละ
เออบัดนอนใช่นอนใช่นอนในนี่บ่
โดย
อืมกลางคืนเต็มที่แน่นะลมพัดมันนะ
ยังเจ็ดชอบ
ก็หลังจากเราได้มอบของให้เอื้อยและอ้ายเพิ่นเนาะก็เราก็ได้คุยเรื่อง ฝาเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ทางแม่พี่ลมเพิ่นก็สิเปลี่ยน ฝาให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามันเป็นฝาเก่าเพิ่นก็มันเป็นใน ไอ้ไม้ไผ่เนาะ เพิ่นก็ทางแม่พี่ลมเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นสงสารเนาะเพิ่นก็สิได้เปลี่ยนให้ทั้งแต่ว่า เปลี่ยนอ้อมไม้หมดเลยเนาะก็เป็นฝาไม้กระจาดนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจทั้งแม่พิลมเปี่ยมพงษ์หลายๆเด้อที่เพิ่นได้โอนเงินจำนวน 5,000 บาทมาให้บ่าวแอเนาะได้ซื้อข้าวซื้อของให้เพิ่นแล้วก็บ่าวแอก็สิได้ ซื้อพวก ฝาพวกไอ้ฝากระจาดให้เพิ่นเนาะจำนวนเงิน 5,000 นี่ก็ บ่าวแอก็ สิได้ เก็บไว้ก่อนนะส่วนที่เหลือมันก็เดี๋ยวบ่าวแอไปซื้อ ของอยู่ของใช้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวแอก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งแม่พี่ลมเปี่ยมพงษ์หลายๆเด้อที่เพิ่นได้ ช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเพิ่นเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวแอก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อก็ขอกราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ